มานี่แล้ว มานี่ มาออกมาแล้ว ออกมา ออกมาแล้วนำโชคออกมา นำโชคออกมานะ เก่งมาก ไหน ไหน นู่น มีตังมีตัง นำโชคกับมีตังมีตังออกมาแล้ว มีตังออกมาเร็วมานี่เร็ว มีตังออกมามาเร็ว มีตังเดินออกมา เร็วเร็ว เร็วเร็วทำไมไม่ออกมากลัวไง มาดิมีตังออกมา ออกมาหานำโชคเลย ออกมาเร็ว ออกมาดิลูกมา เร็ว ออกมา เร็วออกมาแล้ว มานี่มา